สวัสดีครับวันนี้ผมลายไทย studio นะครับมาอยู่ที่ฟาร์มนะครับเมื่อกี้เดินสำรวจบ่อปลานะครับก็ได้ไปเจอปัญหานะครับ ก็คือปลานะครับเวลาฝนตกเงี้ยบรรยากาศดีปลามันเริ่มขึ้นเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับมันรัดกันในบ่อนะครับซึ่งเราจะทำยังไงนะครับถ้าเราปล่อยเป็นไข่แล้วก็ฟักอยู่ในนั้นก็เสร็จหมดครับเสร็จพวก ตัวที่ไม่ใช่พ่อแม่ปลาหมดนะครับก็เขาก็จะมากินนะครับแล้วก็จะทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็หาภาชนะที่จะมาอนุบาลเขาเลยนะครับผมเลือกเป็นเหลี่ยมนะครับเหลี่ยม จำไม่ได้ว่าขนาดเท่าไหร่นะครับแต่ก็กว้างอยู่นะครับถ้า ปกติก็จะเท่านี้ครับอันนี้จะเป็นเหลี่ยมปกติ ก็จะกว้างกว่านิดนึงนะครับเราก็จะ ไปตักเอาไข่นะครับ ตักเอาไข่ที่อยู่ในบ่อที่มันรัดกันเองนะครับมาปล่อยลงในนี้แล้วก็ใส่พืชน้ำให้เขาแล้วก็ น้ำที่พักไปแล้วแล้วก็น้ำหมักนะครับปกตินะครับ และนี่ก็เป็นนะครับไข่นะครับที่มันรัดกันในบ่อนี้นะครับดูครับบ่อนี้ผมไม่ได้ใส่ผักพืชน้ำอะไรเลย มีแต่ไอ้เนี่ยสาหร่ายนี่มันกระเด็นมาจากบ่อนู้น เวลาฝนตกนะครับนี่ เราก็จะมาตักกันนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งท่าดีๆก่อนนะครับเพราะว่าวอร์ดค่อนข้างที่จะแตกนะครับเนื่องจากโดนฝนนะครับฝนตกใส่นะครับ นี่ครับอันนี้ผมก็ตักไข่มาแล้วนะครับเมื่อกี้ลองวัดขนาดดูนะครับว่าขนาด จะเอาเทลงเลยก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีระดับที่เรา ต้องเทลงมาเนี่ยถ้าเราเทลงมาคือวอร์ดอะไรแตกแน่นอนนะครับแล้วก็ ด้วยความที่ไม่มีลูกพ่อปลาอนุบาลนะครับเราต้อง ให้วอร์ดเขาคงอยู่ บนผิวน้ำให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ผมก็เลยจะไม่เทผมก็เลยจะใช้นี่ครับทัพพีนะครับ ทัพพีตักไข่เลยนะครับ ก็ทำแบบเดียวกันเหมือนที่เราไปขโมยไข่จากบ่อมาเมื่อกี้นะครับ ก็ตักขึ้นมาเลย ต้องระวังนิดนึงนะครับ ที่เหลือก็ไม่น่ามีแล้วนะครับ นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเวลา เราไปขโมยมาจาก บ่อปลานะครับนี่ จากนั้นเราก็ไปหาอะไรมาปิดนะครับผมก็จะเอาฟิวเจอร์บอร์ดนะครับฟิวเจอร์บอร์ดตัวนี้ นะครับ ถ่ายแบบ real ๆปิดไว้เลยนะฮะ นี่นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการย้ายลูกปลามา อนุบาลไว้ที่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับว่าลูกปลา ฟักหรือเปล่ารอดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ และอันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะครับ ลูกปลาก็ฟักเป็นตัวแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่า นี่ครับมีไข่แดงอยู่ท้องนะครับ เนี่ย ให้ดูฝั่งนี้ด้วย ก็เยอะอยู่นะครับ แล้วก็ เห็นไหมครับ อันนี้คือไข่ที่ฝ่อนะครับ ไข่ที่ไม่ฟักนะครับ อีกข้างในอ่ะ ส่วนนี้ก็ยังเป็นลูกปลา ไข่ข้างล่างก็ไม่ฟัก ก็ไม่ฟักประมาณ 30 ใบได้ครับ เนี่ย ส่วนอันนี้ก็ฟักแล้ว เดี๋ยวเรา ตอนนี้เราห้ามไปจับไปสะเทือนเขาเลยนะครับ เดี๋ยวทำให้ลูกปลาตกลงมาได้ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีวอร์ดเลยนะครับ เอาละครับทุกคน วันนี้ลูกปลาก็เริ่มหัดลอยน้ำแล้วนะครับนี่ครับ ก็จะเหลือตัวที่แข็งแรงนะครับ ที่ลอยน้ำนะครับ นี่ตามใบไม้ตามอะไรเขาก็ไปเกาะนะครับ เพราะว่า เขายังว่ายน้ำยังไม่เก่งนะครับ ส่วนตัวที่อ่อนแอเขาก็จะร่วงนะครับ นี่ครับ แต่อันนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะรอดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่มีพ่อปลาอนุบาลให้นั่นเองครับ เราก็จะพยายามช่วยชีวิตเขาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แต่ที่รอดมานี่ก็ประมาณ 30-40 ได้นะครับ เพราะว่ามันมีอยู่มุมนู้นอีกแล้วก็ตามใต้ใบไม้นะครับ ปลาที่เหลือก็จะเหลือแต่ตัวที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ลูกปลานะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พรุ่งนี้เราก็จะเริ่มให้ลายแดงแล้วนะครับ เอาละครับทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 นะครับ นี่ โอ้ อัตราการรอดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ลอยน้ำแข็งแรงหลายตัวเลยนะครับ นี่ ลงล่างก็มี นะครับ ประมาณ 40 ตัวได้นะครับ คิดว่านะ ตามใบมุงใบไม้นี่ ผมจะเอาไรแดงมาปล่อยให้น้องกินนะครับ มาครับ วันนี้เราก็จะให้ไรแดง นะครับ ให้ไรแดงวันแรกนะครับ ให้ลูกปลานะครับ ก็เอาไรแดงลงไปเลย ชึบ เดี๋ยวอันนี้ขอเอามันเหลือ ให้ปลาโต เนี่ย ถ้าเขาโตมาเขาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ สายนี้แก้มแดง หน้าตาก็จะเหมือนคอกนี้ เป็นคอก เดียวที่ เป็นคอกเดียวกับพ่อแม่เขานั่นแหละครับนี่ ผมตักมาจากบ่อนะครับ อ่ะ มาดูเราปล่อย ลูกไหลลงไปแล้ว มีไอ้นี่ด้วย มีไอ้โม่งด้วย ตัวนี้ต้องระวังมันกัดลูกปลานะครับ พวกลูกยุง นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เนี่ยเราก็ปล่อยไรแดงลงไปแล้ว เพราะว่า เหตุผลที่ผมไม่ปล่อยตอนที่ลูกปลายังว่ายน้ำ ที่เขายังว่ายน้ำไม่ขนานพื้นก็คือแบบนี้นะครับ เขาจะว่ายแบบนี้ถ้าขนานพื้นแต่ตอนนั้นเขายังห้อยหัวอย่างเงี้ย เขายังว่ายน้ำไม่แข็งนะครับ คือถ้าลูกไหลไปชนก็อาจจะร่วงได้นะครับ ถ้าเขาลอยขนานพื้นอย่างนี้แสดงว่าเขาว่ายน้ำแข็งแล้วนะครับ ทีนี้ตอนที่เขา ตั้งหัวอย่างนี้เนี่ย บนท้องเขาเนี่ยจะมีไข่เหลืองอยู่นะครับ ไข่เหลืองของเขานะครับ ย้อนกลับไปดู ช่วงที่ผ่านมาก็ได้นะครับ ว่ามันจะสังเกตว่าตรงท้องจะมีไข่เหลือง ตอนนี้คือที่ท้องไม่มีไข่เหลืองแล้ว เราก็ต้องเติมไรแดงนะครับ เติมไรแดงไปให้เขากินนะครับ เพื่อที่เขาจะมี อาหารในการเจริญเติบโตนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะไม่เลี้ยงในเหลี่ยมแบบนี้นะครับ คือไม่ดีเลยนะครับ ถ้าเลี้ยงในเหลี่ยมแบบนี้ นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ น้ำในเหลี่ยมเนี่ยมันน้อยแล้วก็ออกซิเจนก็น้อยตามไปนะครับ ลูกปลาก็จะทยอยร่วงนะครับ ถ้าเราไม่ย้ายนะครับ ฉะนั้นพรุ่งนี้ผมจะมาย้ายลูกปลา ลงบ่อ กระมังนะครับกระมังใหญ่นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาปล่อยนะครับ ลูกปลาลงบ่อหรือกระมังใหญ่นะครับ เพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตอยู่ในนั้นนะครับ ซึ่งเสร็จสิ้นภารกิจที่อยู่ในโหลนะครับ วันนี้ลูกปลาค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ออกมาว่ายกันแบบ แน่นอนครับว่าเราเอาไปเทลงเนี่ย ถ้าเราปรับอุณหภูมิหรือว่าพักน้ำไว้แล้วเนี่ยลูกปลาไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเขาว่ายน้ำแข็งแล้วเดี๋ยวลูกปลาว่ายน้ำแข็งแล้วพร้อมปล่อยเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ และนี่ก็เป็นหน้าตาของลูกปลานะครับ ที่เราเห็นไอ้ที่ลอยๆอยู่นะไม่ใช่นะลูกปลานะครับเป็นไรแดง เนี่ยพวกตัวใหญ่ๆที่ลอยขนานพื้นนี่ครับ นี่คือลูกปลาที่แข็งแรงแล้วนะครับ ก็รอดประมาณ ผมนับคร่าวๆก็ประมาณ30กว่าตัวได้นะครับ อยู่ไม่ค่อยร่วงนะครับ ไม่ค่อยร่วง พวกที่ร่วงอยู่พื้นวันนั้นมันก็ขึ้นมาลอยกันหมดแล้ว นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยนะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ เยอะในที่นี้ไปเปรียบกับปลาที่ตั้งใจเพาะไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นปลาที่ อย่าลืมว่าเรา ตักมาจากบ่อนะครับ ตักมาจากบ่อขโมยไข่เข้ามานะครับ ถ้าปล่อยไว้ในนั้นเขาก็ไม่รอดครับ เพื่อนพ่อแม่เขากินหมดครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ นี่ครับผมก็เอาโหลนะครับ ลงมาลอยไว้นะครับ ประมาณ30นาทีนะครับ30นาทีเดี๋ยวให้ลูกปลาเขาปรับตัวก่อนนะครับนี่ลูกปลา ครับ ถ้าเขาลอยน้ำขนานพื้นอย่างนี้แล้ว แสดงว่าเขาพร้อมที่จะลงบ่อใหญ่นะครับ ผมก็ใช้เป็นกะละมังใหญ่นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปหาผักพวกพืชน้ำนะครับเนี่ย อย่างพวก เนี้ยมาลงให้เขานะครับ เดี๋ยวรออีก30นาทีครับ และแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควร โอ้ย อันนี้ตก นะครับ ผมก็จะมาปล่อยน้องปลาลง นะครับ นี่ค่อยๆดูนี่ตัวเล็กๆนี่ กำลังลงสู่บ่อใหญ่ โอ้ก็หลายตัวอยู่นะเนี่ย หมดนะครับหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไอ้ใบอันนี้ผมขอเตือนทุกคนเลยว่าอย่าไปหาเอามาใส่ พอมันเยอะแล้วนี่โอ้ยมองไม่เห็นตัวปลานะครับผมรำคาญมาก ไม่น่าเอาเข้าบ้านตั้งแต่ตอนแรก นะครับ ผมจะซูมให้ดูลูกปลาในบ่อนะครับ นี่ทุกคนเห็นกันไหม ลูกปลาเราก็ลงไปสู่บ่อแล้วนะครับ นี่ ก็ค่อนข้างกว้างนะครับลูกปลาแล้วก็ จะเติบโตได้เร็วขึ้นมากๆนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นEP ที่แบ่งปันความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับเท่าที่จะทำได้นะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องลายไทย studio นะครับส่วนช่องทางการติดต่อ การ สั่งซื้อประกาศสนใจพันธุ์ไหนเดี๋ยวผมก็จะขึ้นมาให้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ